ฉันคิดว่าพวกนายน่ะเป็นนักผจญภัยที่เจ๋งที่สุดที่ฉันเคยเจอมาเลยล่ะ พวกนายทำดีมาก พวกคุณคงยังเหนื่อยกันแล้ว ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะ ผมก็จะเหนื่อยเลย ขออย่าได้เจอกันอีกเลยดีกว่า อืม เอ๊ะ อ่าคำขอเป็นเพื่อนสินะ ผมคงไม่ปฏิเสธหรอกแต่ว่า หืม ผมก็ไม่ต้องการแบบนั้นเหมือนกัน รถม้าได้มาถึงที่หมายแล้ว ย้ายไปยังชานเมืองพาเรน ปิ้ง วุบ เราได้ทำการสุ่มส่งคนไปยังสถานที่ที่แตกต่าง ในที่สุดเราก็มาถึงแล้ว ได้เวลาเข้าเมืองหลักแล้วสินะ อืมอืมอืมซื้อมาดีมาเนาะ ยังเหมือนเดิมเลยแฮะ เราประเมินไอเทมที่ยังไม่ได้ตรวจสอบในราคาถูกๆเลยจ้า เรากำลังรับสมัครสมาชิกกิลด์ไม่จำกัดเลเวล แต่คุณต้องอายุ ยี่สิบ ปีหรือมากกว่าเท่านั้น ใครที่ผ่านเฟสนักฆ่ากอบลินมาเข้าร่วมทีมกับเรากันเถอะ เราต้องการนักรบเลเวล สามสิบ เอาล่ะ มาดูสิ ว้าว เจ๋งชะมัดเลย ดาบอัศนีระดับเฉพาะ เป็นมีดสั้นที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังอัศนีพิฆาต ขุมพลังอัศนีที่สะสมอยู่สามารถทำให้ศัตรูหยุดชะงักไปได้ในบางครั้ง ยื้ย การขโมยประสบความสำเร็จคุณได้รับบัฟดาบอัศนี ค่าประสบการณ์เพิ่มขึ้น ความชำนาญเพิ่มขึ้น ความอื้อฉาวเพิ่มขึ้น ถ้าคุณต้องการมันจริงๆ จักรวาลจะเข้ามาเป็นส่วนช่วยในการในเรื่องของคุณ เอาล่ะ ผมได้บัฟดาบอัศนีมาแล้ว ก่อนไปถึงที่นั่น ที่ที่มีฉากซ่อนอยู่ ผมเพิ่มเลเวล แล้วก็หาของก่อนดีไหมนะ ถูกๆเลยจ้า คงจะเยี่ยมไปเลยที่จะหาไอเทมราชาเงาได้จากที่นี่ โอ้ท่าน อะไรนะ ฮิฮิ คุณพอจะมีเวลาไหม ผมมีไอเทมที่สุดยอดอยู่ละ ท่านพอจะมีเวลาไหมล่ะ ผู้เล่นไดโซ อาชีพพ่อค้า ผมมีไอเทมที่สุดยอดอยู่ล่ะ ทำไมท่านไม่ลองเข้ามาดูก่อนล่ะ หืม ขยะทั้งนั้นเลยนี่ <laughs> เจ้าพวกนี้เหมือนเหมือนกันหมด เจ้าพ่อค้าพวกนี้ แค่พยายามจะหลอกขายของให้กับเด็กใหม่ ในอากัสมีอาชีพอื่นที่ไม่ใช่แค่การต่อสู้อยู่อีก ที่ที่คุณไม่สามารถหาความสามารถที่เกี่ยวกับการต่อสู้ได้เลย ท่ามกลางสิ่งเหล่านั้นพ่อค้าเป็นสิ่งที่นิยมที่สุด ไม่ใช่แค่การแลกแลกเปลี่ยนมันจะง่ายเพียงเท่านั้น Level up ถึงอย่างนั้นเทียบกับสิ่งที่ได้มาหลายๆคนจึงพยายามที่จะเปลี่ยนไปเป็นอาชีพค้าขาย ยิ่งขายได้มากกำไรก็ยิ่งมาก Level up และยังมีโอกาสที่จะได้รับค่าประสบการณ์และความเชี่ยวชาญมากขึ้นอีกด้วย ผมไม่สนหรอก เพราะงั้นอย่ามายุ่งนะ ดะเดี๋ยวก่อนสิ รอก่อน ปล่อยผมไปสิ อะเดะ เดี๋ยวก่อน นั่นมันเหมือนกับเข็มทิศขยะนั่นเลยไม่ใช่เหรอ จากนี้ไปคุณสามารถเห็นสัญลักษณ์ของสัตว์ราชาเงาที่สลักอยู่บนวัตถุได้ งั้นผ้าคลุมนั่นก็เป็นความสมบัติของราชาเงาด้วยงั้นเหรอ ไม่ เดี๋ยวก่อนสิ มันเป็นเรื่องปกติใช่ไหมที่สมบัติของราชาเงาจะมาอยู่ในที่แออัดแบบนี้ได้นะ กะแล้วเชียว คุณเนี่ยตาถึงจริงๆเลย นี่เป็นของที่ราคาคุ้มค่ามากหากเทียบกับคุณภาพแล้ว คุณสนใจจะซื้อหรือเปล่าล่ะ ถ้าเรื่องเงินแล้วก็ผมมีอยู่เยอะล่ะ แต่ผมไม่อยากให้เงินกับคนที่เอาแต่ขายอย่างเดียวนะสิ เอ๊ะ หรือผมควรพาเขาไปที่ลับตาคนแล้วฆ่าเขาทิ้งสีซะดีนะ <laughs> บ้าน่ะ ฉันจะหาของถูกใจเขายังไงล่ะเนี่ย เอ๊ะ ขอโทษนะครับ นี่ราคาเท่าไหร่เหรอครับ อ่าฮ่าฉันอายุยี่สิบเองแล้วนั่นก็สิบเหรียญล่ะ โอ้ ขอโทษทีครับ อันนี้ครับ อ่าฮ่าผมก็ยี่สิบเหมือนกัน ถุงเงินนั้นเหรอ จริงสิ ที่นี่ใช้ถุงเงินในการแลกเปลี่ยนซื้อขายที่แบ่งออกเป็นสิบหน่วย ขายดีนะท่าน ขอบใจมากนะ ไว้วันหลังมาใหม่ล่ะ ดูเหมือนผมจะหามันได้จากการค้นหารอบๆนี่สินะ ผู้เล่นไดโซ ค้นหาเป้าหมาย กำลังค้นหา เนื้ออบแห้งสัมภาระ ศูนย์ ถุงเงิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บิงโก นี่นาย ครับท่าน ให้ผมช่วยอะไรดีล่ะ ผ้าคลุมนั่นเท่าไหร่งั้นเหรอ โอ้ คุณหมายถึงผ้าคลุมนั่นสินะ ผ้าคลุมนั่นเป็นไอเทมระดับทั่วไป แต่อยู่ในสภาพดีเลย แค่หกสิบเหรียญเงินเท่านั้นเอง คุ้มค่าสุดๆ อืม ราคามัน งั้นถ้าเป็นท่านผมลดให้เหลือห้าสิบเหรียญเงินเลย น่าสนใจอยู่ แต่ว่ามันแพงไปหน่อยนายว่างั้นไหม เออ งั้นห้าสิบเหรียญเงินนี่ลดสุดๆแล้วนะ skill ขโมยเงิน ปริ้ง โอเคงั้นผมผมเอาก็ได้ ถุงเงินห้าสิบเหรียญเงิน ขอบคุณที่อุดหนุนกระท่าน ขอโทษนะ จะว่าอะไรไหม ถ้าผมขอดูอย่างอื่นด้วยนะ แน่นอนจะดูตามสบายเลย ใช้เวลาสักพักเลยแฮะ แต่ผมกว่าจะได้ จะไม่เสียเงินสักแดงอยู่แล้ว ตอนนี้มาดูความสามารถของเจ้านี่กัน รึบ ปิ้ง คุณได้ค้นพบคุณสมบัติของราชาเงาแล้ว คุณรู้สึกได้ถึงพลังของราชาเงาที่อยู่ในผ้าคลุม คุณสามารถดูดซับพลังที่หลงเหลืออยู่ในผ้าคลุมนั้นได้ คุณสามารถดูดซับพลังที่ถูกเก็บไว้อยู่ในผ้าคลุมของราชาเงาแล้ว และคุณยังได้รับความแข็งแกร่งคืนมา ปิ้ง คุณได้เปิดใช้งาน skill ใหม่ แล้วความสามารถมันคืออะไรกันล่ะ กำลังโหลด skill ติดตัว บากู คุณสามารถใช้งานมันได้อย่างอิสระ มันสามารถใช้งานได้จนกว่าจะถึงขีดจำกัดพละกำลังพลังกำลังของคุณ บากูนั่นเหรอ ฮะ ทำไมหายไปแล้วล่ะ กำลังดูดซับพลังที่หลงเหลืออยู่ในผ้าคลุม โอ้ ผมเพิ่งจะดูดซับพลังงั้นสินะ งั้นผมก็ใช้ skill ได้แล้วงั้นเหรอ แล้วมันใช้ยังไงกันล่ะเนี่ย ผมบอกผมเดาว่าจะต้องเอาเดาเอาเองซะแล้ว ปริง นั่นอะไรนะ ทำไมสีมันเป็นแบบนั้นน่ะ หืม มันบอกให้จับหรือไงอะ ระบบผู้ช่วยเปิด เฮ้ย ตกใจนะเว้ย ตึงตึก ตึก ตึก คือบอกให้ตามตามงั้นสินะ แบบนี้ใช่ไหม ฮึบ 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 โอ้ มันเป็นงี้เองงั้นเหรอ ดีละ อึส อึด อึบ ตรงนั้นสินะ เฮ้ย ว่าแต่มันง่ายแล้วธรรมดาไปหรือเปล่านะ หืม ทำไมอยู่ๆฮะ ก็หันกลับ กันล่ะ ยา ฮึดจึ๊บฮึดจึ๊บ เอ๊ะ บ้า ทำแบบนั้นได้ยังไงกัน อะเด นี่จะต้อง เป็นตัวแห่งความหายนะแน่นอน ไม่เอานะ มันไม่เป็นไรหรอก ขอละ ขอที่ถึงเถอะ อึ๊บ ดีมาก อาชา อึ๊บ ดูเหมือนว่า ใช้พละกำลังไปไม่เยอะเท่าไหร่นี่ แล้วถ้าคุณมีพละกำลังพอคุณก็จะสามารถใช้ได้อย่างไม่จำกัด ว้าว ดูวิวนั่นสิ เหมือนหยุดหายใจเลยแฮะ ผมและสงสัยจริงๆเลยว่าผมจะหาที่ในการขโมยและเพิ่มเลเวลได้ที่ไหน นี่ผมของ นี่ผมอยู่ตรงนี้ นี่คือบ้านนี่คฤหาสน์ของบารอนวิลคิน อาชีพร้านค้าน้ำพุบ้าน หมู่บ้านสลัม ผมว่าที่ที่เป็นอยู่เนี่ย อาศัยแบบโปร่งคงจะเป็นความคิดที่ดีถ้าเทียบกับ ที่ที่ผมอยู่ตอนนี้ด้วยแล้ว แต่ที่นี่มีคนเยอะอยู่เกินไปเพราะงั้น เลยไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่แฮะ เริ่มที่คฤหาสน์ของบารอนตรงนั้นก็แล้วกัน ไม่สิ นั่นมันยากเกินไป ทำไมทหารเยอะแบบนั้นล่ะ ถึงอย่างนั้น พวกเขากลับปล่อยหน้าต่างเอาไว้แบบนั้น เหมือนกับเชิญชวนอย่างนั้นล่ะ คงจะเยี่ยมไปเลยถ้ามีอุปกรณ์ช่วย ช่วยเดทนะ ด้วยนะ เออ หรือผมจะขโมยในหมู่บ้านสลัมดีล่ะ อืม ทำไมเขาดูท่าทางลุกลี้ลุกลนแบบนั้น อะเดะ เอ๊ะ เขาเหมือนกับ เอ็น พี ซี ทั่วไปในสลัมเลยแต่ นายมีของดีอะไรอยู่นั้นเหรอ?